ค่ะดิฉัน ขอแสดงความไว้อาลัย ต่อการสูญเสียของพันเอกดอกเตอร์อภิวันท์วิริยะชัย เราพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่ได้ร่วมส่วนในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจึงขอยกย่องวีรกรรมและขอเทิดทูนท่านในฐานะวีรชนซึ่งเราจะต้องศึกษาแบบอย่างและสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านเราจะแปลความอาลัยและความ เสียใจนี้ให้เป็นพลังในการต่อสู้และเราทุกคนจะต้องพยายามให้มากขึ้นเพื่อทำงานแทนท่านเพราะท่านได้จากเราไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวาระนี้จึงขอให้พี่น้องเราทุกคนได้ร่วมกัน อธิษฐานให้วิญญาณของท่านไปสู่สุคติเราพร้อมที่จะสืบทอด เจตนารมณ์ของท่านและทำให้ฝันของท่านนั้นเป็นจริงตลอดไปค่ะ ที่สุดนี้ในนามของพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเราก็ขอ แสดงความไว้อาลัยเสียใจต่อการจากไปของท่าน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือประโยคที่เราอยากจะฝากเอาไว้ก็คือท่านได้ทำภาระหน้าที่ของท่านในยามที่มีชีวิตอยู่นั้นได้อย่างเต็มภาคภูมิสมกับคำที่พูดว่าอยู่อย่างยิ่งใหญ่และตายอย่างมีเกียรติ